ทำไมจะต้องหาอะไรมาใส่ให้เยอะแยะครับ ใส่แค่นี้ก็แตกยอดดีแล้ว ลองดูครับ ถ้าอยากให้โตแบบนี้ใส่อะไรตามมาดูได้ครับ ผมไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลยครับผมมีอยู่แค่นี้
ใส่อะไรคะพี่ณัฐ
ปุ๋ยอินทรีย์เคมีหกสามสามสิงโตน้ำเงิน ยิปซัมสิงโตน้ำเงิน อะมิโนฮิวมิกฟูวิกสิงโตน้ำเงินครับ สามตัวใส่พร้อมกันได้ไหมใส่พร้อมกันก็ได้หรือจะใส่แยกกันก็ได้แต่ปุ๋ยสองตัวนี้แนะนำให้ใส่พร้อมกันตัวนี้แนะนำให้ใส่แยกทีหลังห่างกันสักสิบวันก็ได้ครับ
ส่วนพี่ณัฐนี่ทิ้งระยะห่างนานแค่ไหนถึงใส่ต่อรอบคะ
ประมาณหนึ่งเดือนถึงสี่สิบวันครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรอบนี้ก็ วันนี้ครบสามสิบห้าวัน จังหวะที่มาใส่วันนี้เป็นใบอ่อนพอดี ลักษณะต้นพืชต้นทุเรียนนะครับที่ใบอ่อนแบบนี้เวลาการให้ปุ๋ยเราจะให้ไม่เยอะนะครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับ อันนี้คือหนอนบุ้งนะครับ แล้วก็เพี้ยที่จะมากัดกินใบนะครับ ฝนตกบ่อยๆอย่างเงี้ยเขาจะชอบมากเลยครับผม
เดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยให้ชมนะคะในอี
ครับ
พี ต่อไป
เข้าเดือนที่ห้านะครับ การเจริญเติบโตเป็นไงลองเอาไปใช้กันดูนะครับ